สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พรุ่งนี้ครับ สี่ กรกฎาคม เติมเงินเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยียวยา สามพัน บาท แต่ดูคลิปนี้ก่อนครับ ถ้าท่านมีบัตรคนจนและมีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ที่จะได้รับเยียวยา สามพัน บาททุกประการ แต่พรุ่งนี้ สี่ กรกฎาคมเงิน สามพัน ไม่เข้าบัตร ก็คือท่านไม่ได้เงินนั่นแหละครับ ท่านคิดไว้หรือยังครับว่าจะทำอย่างไร ชมรายละเอียดในคลิปครับ พรุ่งนี้ครับ คิดว่าจะต้องมีอย่างแน่นอน อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเราเองนะครับ คิดว่าจะต้องมีคนที่แบบมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีคุณสมบัติที่จะได้เงิน สามพัน บาทตามเกณฑ์ทุกประการ แต่ไม่ได้เงิน คิดว่าจะต้องมี จะมีเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ แต่แต่มันเคยมีแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในปีก่อนๆโน้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขามีเงินให้นักเรียนเปิดเทอมมีบุตรเรียนหนังสือก็จะได้คนละห้าร้อยอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีหลายคนที่ไม่ได้และก็ไม่ได้ไปเลยนะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็คิดว่าจะมีแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์ที่จะได้รับการเยียวยา สามพัน บาท แต่พรุ่งนี้ สี่ กรกฎาคมเงินไม่เข้าไม่ได้เงินนั่นแหละครับ ท่านจะต้องทำอย่างไรครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และคุยกันครับ เท่าที่คิดออกครับ มีทางหนึ่งนะครับก็คือให้ท่านโทรครับ โทรที่ไปโทรไปที่หมายเลขนี้ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อท่านโทรติดแล้วปั๊บเขาก็จะพูดอะไรไปของเขาก็แล้วแต่เพราะมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ฟังครับ เมื่อท่านโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อมีเสียงตอบรับปุ๊บให้กดแปดปั๊บเลยครับ กดแปดเนี่ยเป็นหมายเลขภายในสำหรับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ให้ท่านพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เลยครับ และแจ้งเรื่องว่าท่านไม่ได้เงินเยียวยาครับ ท่านก็บอกเขาไปเลยว่าท่านมีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์จะได้ สามพัน แต่ไม่ได้ ขอแจ้งเรื่องไว้ให้รับไว้หน่อย ให้แก้ไขให้หน่อยก็บอกไป แต่ก่อนจะโทรครับท่านจะต้องเตรียมข้อมูลให้ครบนะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนะครับ เตรียมมาไว้ถือไปเลยในการโทร เตรียมเลขหน้าบัตร สิบหก ตัว เตรียมเลขประชาชน สิบสาม หลักของท่าน และข้อสำคัญท่านจะต้องโทรด้วยตนเองนะครับ แต่ถ้า เป็นผู้สูงอายุเออไม่ใช่ครับคนที่มีอายุมากผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะได้กลุ่มเปราะบางแล้วไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับบัตรนี้ แต่ถ้าเป็นคนอายุมากหน่อยโทรไม่ถนัดให้ลูกให้หลานโทรให้ก็เจ้าตัวเจ้าของบัตรจะต้องอยู่ใกล้ๆนั้นเผื่อเขาอยากพูดคุยกับเจ้าของบัตรก็ให้เขาคุย พอคุยเสร็จแล้วให้คนที่โทรนั้น เล่าเรื่องราวต่อและแจ้งเรื่องให้เขาก็จะจัดการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเลขสิบหกตัวหน้าบัตรเตรียมไว้ แจ้งเข้าไปถ้าท่านไม่ได้ แต่ขอย้ำนะครับ ท่านจะต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่จะได้เงิน สามพัน บาทตามเกณฑ์ทุกประการนะครับจึงโทรนะครับ ถ้าท่านขาดคุณสมบัติอย่าไปโทรนะครับมันไม่ได้เช่นท่านมีประกันสังคมมาตราสามสิบสามอย่างนี้แล้วมีบัตร และมีบัตรคนจนอย่างนี้ เงินไม่เข้า สามพัน ท่านจะไปโทรเพราะมีประกันสังคมมาตราสามสิบสามเขาไม่ให้ทำนองนี้นะครับก็อย่าไปโทรนะครับ หรือท่านได้รับเกษตรไปแล้วอย่างนี้ ห้าพัน สามเดือนหรือได้รับเราไม่ทิ้งกันไปแล้วบัตรคนจนไม่เข้า สามพัน อย่าไปโทรนะครับแบบนั้นซ้ำซ้อนทำนองนี้นะครับ คนที่จะต้องโทรก็คือไม่ได้รับสวัสดิการเยียวยาใดๆมาก่อน และมีบัตรคนจนและไม่ได้เงินด้วยอ้าวโทร อ้าวเป็นวิธีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วการโทรนั้นจะต้องมีเกณฑ์มีหลักด้วยนะครับเขาให้โทรวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ไปโทรนอกเวลานี้ก็ไม่ได้ไปโทรวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้และที่สำคัญยังมีอีก ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์แต่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็โทรไม่ได้อีกนะครับ ต้องเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นวัน ไม่หยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับ อ้าวอันนี้ก็เป็นวิธีที่มาเล่าให้ฟังเผื่อแก้ปัญหาได้เพราะถ้าปล่อยไปเลยท่านก็ไม่ได้จริงๆถ้าทำวิธีนี้อาจจะพอมีหวัง เพราะว่าบางทีเขาอาจจะรับเรื่องไว้เอาไปพิจารณาเอาไปตรวจสอบว่าทำไมถึงไม่ได้เงินอาจจะมีการโอนเงินให้ทีหลังก็ได้ไม่แน่แต่ถ้าท่านปล่อยไปเฉยๆจบเลยครับไม่ได้เงินนะครับ และคาดว่าน่าจะมีวิธีอื่นๆตามมาเพราะถ้าคนมีคุณสมบัติจำนวนมาก เกิดไม่ได้เงิน สามพัน นี้ ก็จะมีการร้องเรียนร้องทุกข์อยู่คิดว่าหน่วยงานเขาคงจัดให้มีการร้องเรียนร้องทุกข์คือถ้ามันมีถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงก็คือ ถ้ามีคนมีคุณสมบัติเยอะๆสมควรจะได้เงินแต่ไม่ได้เงินนี่จะต้องมีคนเรียกร้องแน่นอนเขาจะต้องมีการออกมาให้อุทธรณ์อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้ามันมีปัญหาไม่เยอะเขาก็เขาเขาก็อาจจะไม่มีการเปิดให้อุทธรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมไว้ เผื่อว่ามันมีปัญหาไม่เยอะมีปัญหาเฉพาะเราประมาณนี้เราก็ใช้วิธีโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าแล้วกดแปดนี่แหละครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะพอเป็นแนวทางเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ได้เงินทุกคนไปเลยมันจะง่ายดีสี่กรกฎาคมกดเงินสด สามพัน ครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ